สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในประเด็นของข้อสงสัยเกี่ยวกับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ซึ่งเราเคยพูดคุยเคยตอบประเด็นข้อสงสัยกันไป หลายครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีผู้สูงอายุหลายๆท่านนะครับ อยากจะสอบถามประเด็นข้อสงสัย ซึ่งก็ยังมีอีกหลายท่านที่ยังไม่ค่อยเข้าใจในหลักเกณฑ์ต่างๆเกี่ยวกับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ในคลิปนี้ผมได้รวบรวมเอามา 5 ประเด็นคำถามก่อนนะครับคุณผู้ชม ว่ามีประเด็นคำถามอะไรบ้างนะครับก็ได้แก่1เนี่ยในเรื่องของคุณสมบัติผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับ 2 ก็คือหลักเกณฑ์ในเรื่องของผู้ที่มีรายได้ไม่เพียงพอหรือผู้ที่เป็นผู้ยากจนเกณฑ์ความยากจนเนี่ยเขากำหนดออกมาหรือยังบังคับใช้หรือยังนะครับ 3. การลงทะเบียนเนี่ยจะต้องไปลงทะเบียนตอนอายุเท่าใด ซึ่งเดิมเนี่ยเขาให้ลงทะเบียนตั้งแต่อายุ 59 ปีนะครับ ในระเบียบใหม่เนี่ยกำหนดหลักเกณฑ์อย่างไร และ 4 นะครับวิธีการยืนยันสิทธิ์หรือวิธีการลงทะเบียนเนี่ยทำอย่างไรนะครับจริงๆแล้วเนี่ย เดิมเนี่ยเขาใช้ว่าการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แต่ระเบียบฉบับปี 2566 กำหนดว่าให้ใช้คำว่าการยืนยันสิทธิ์เพราะฉะนั้นคำว่าลงทะเบียนก็คือการไปยืนยันสิทธิ์นั่นเองนะครับ ยืนยันสิทธิ์อย่างไรและ 5 ก็คือยืนยันสิทธิ์ไปแล้วเนี่ยจะได้รับเงินเมื่อไหร่ เรามาพูดคุยในคลิปนี้เพียง 5 ประเด็นคำถามกันก่อนนะครับ ส่วนประเด็นอื่นๆถ้าคุณผู้ชมสงสัยอย่างไรเนี่ยก็ฝากคำถามกันเอาไว้ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมไว้แล้วมาตอบกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันที่คุณสมบัติของผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์จะได้รับเงิน นะครับ ในเรื่องนี้นะครับ เขาได้มี การออกระเบียบ ฉบับใหม่นะครับก็คือในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2566 เขาได้กำหนดแนวทางการดำเนินการตามระเบียบเอาไว้นะครับในเรื่องของคุณสมบัติของผู้สูงอายุตามระเบียบข้อ 6 เนี่ย เขากำหนดคุณสมบัติเอาไว้อย่างนี้นะครับ 1เลยเนี่ยผู้สูงอายุจะต้องมีสัญชาติไทย นะครับคำว่ามีสัญชาติไทยเนี่ย เขาไม่ได้ดูระยะเวลานะครับว่าจะต้องได้สัญชาติไทยมาแล้วกี่ปีเพราะฉะนั้นมีสัญชาติไทยเนี่ยดูแค่นี้นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะลงทะเบียนนะครับ และคุณสมบัติข้อที่2เนี่ยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็หมายความว่า ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านทะเบียนบ้านนั้นอยู่ใน อบต.ไหนอยู่ในเขตเทศบาลไหนหรืออยู่ในเขตเมืองพัทยาหรืออยู่ในเขตกรุงเทพมหานครท่านดูที่อยู่ตามทะเบียนบ้านเลยนะครับท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตท้องถิ่นใดท่านไปลงทะเบียนที่ท้องถิ่นนั้นได้เลยซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้กำหนดเอาไว้อีกเหมือนกันนะครับว่า จะต้องอยู่ในทะเบียนบ้านนั้นมานานแค่ไหน ยกตัวอย่างเช่นกรณีท่านอยู่จังหวัดลพบุรีแล้วท่านย้ายไปอยู่จังหวัดสระบุรีโดยการย้ายทะเบียนบ้านเพราะฉะนั้นท่านสามารถไปลงทะเบียนที่จังหวัดสระบุรีได้เลยณวันที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในจังหวัดสระบุรีเป็นต้นนะครับ คุณสมบัติในข้อที่3เนี่ยมีอายุครบ60ปีบริบูรณ์ซึ่งอายุครบ60ปีและได้ไปยืนยันสิทธิ์ขอรับเงินเบี้ยยังชีพ นะครับซึ่งเดิมเขาใช้คำว่าลงทะเบียนนะครับอายุ60ปีแล้วเนี่ยแต่ถ้าท่านไม่ได้ไปยืนยันสิทธิ์หรือลงทะเบียนท่านก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับนะครับเพราะฉะนั้น ท่านอายุ60แล้วท่านจะต้องไปยืนยันสิทธิ์ที่ท้องถิ่นนั้นๆด้วย นะครับ และ4ก็คือเป็นผู้ที่ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพ ตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ ตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนดนี่คือคุณสมบัติ4ข้อ นะครับถ้าท่านคุณสมบัติครบ4ข้อนี้เนี่ย ก็จะถือว่าเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ นี่คือในเรื่องคุณสมบัติก่อนนะครับในข้อแรก ในคำถามที่2ข้อสงสัยต่อมาก็คือหลักเกณฑ์ความยากจน ในข้อที่4ในคุณสมบัติข้อที่4เนี่ยหลักเกณฑ์ความยากจนหรือเป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพเนี่ย วันนี้บังคับใช้หรือยัง คำตอบนะครับณวันนี้ยังไม่ได้มีการบังคับใช้นะครับ ผมจัดทำคลิปนี้เนี่ย ตรงกับวันเสาร์ที่6มกราคมปีพุทธศักราช2567วันนี้ยังไม่มีการบังคับใช้ในเกณฑ์รายได้นะครับรายได้ไม่พอแก่การยังชีพ นะครับซึ่ง เขาให้คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเนี่ยเป็นผู้กำหนดวันนี้เขายังไม่ได้กำหนดออกมาแต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่าผู้สูงอายุทุกคนเลยนะครับที่มีสัญชาติไทยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขต อบต.เทศบาลนั้นอายุ60ปีขึ้นไป ในข้อ4เนี่ยยังไม่ดูเลยนะครับเพียง3ข้อแรกเนี่ยถ้าท่านมีคุณสมบัติใน3ข้อแรกท่านสามารถไป ยืนยันสิทธิ์หรือไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้เลย เพราะว่าเกณฑ์เรื่องของความยากจนหรือรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพยังไม่ได้ประกาศใช้ยังไม่ได้กำหนดนั่นเองนะครับ ทีนี้ประเด็นข้อสงสัยต่อมาครับ ลงทะเบียนเนี่ยไปลงทะเบียนตอนอายุเท่าใด นะครับก็ยังคงอยู่ในคุณสมบัตินั่นเองนะครับในคุณสมบัติข้อที่3จะต้องมีอายุ60ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ย เปลี่ยนแปลงจากเดิมนะครับอันนี้มาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดิมเนี่ยเขาให้ลงทะเบียนตอนอายุ59ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ แล้วพออายุครบ60ปีเนี่ยท่านก็จะได้รับเงินแต่วันนี้เนี่ยต้องรอให้อายุครบ60ปีบริบูรณ์เสียก่อนนะครับไม่ต้องไปลงทะเบียนณวันนี้ แต่อาจจะมีเทศบาลอบต.บางที่เขาก็รับลงทะเบียนเอาไว้นะครับเป็นการอำนวยความสะดวกเพราะว่าท่านผู้สูงอายุเดินทางไปที่ ท้องถิ่นไปอบต.ไปเทศบาลแล้วไปขอลงทะเบียนแต่อายุยังไม่ถึง60ปีเขาอาจจะ รับลงทะเบียนเอาไว้ก่อนแต่ว่าท่านจะยังไม่ได้เงินนะครับ ต้องรอ ในวันที่ท่านอายุครบ60ปีถึงจะได้เงินแต่โดยหลักของกฎหมายฉบับใหม่นี้เนี่ยเขาให้เราอายุ60ปีเสียก่อนแล้วค่อยไปลงทะเบียนนั่นเองนะครับ ทีนี้ ข้อสงสัยต่อมา วิธีการยืนยันสิทธิ์หรือไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพเนี่ย มีกระบวนการอย่างไรนะครับ ในการยืนยันสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพ นะครับตรงนี้เนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาจะเปิดให้เราเนี่ย เปิดรับการยืนยันสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนมกราคม ไปจนถึงธันวาคมของทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นก็คือหมายความว่าทั้งปีนะครับทั้งปีเลย วันนี้ท่านอายุครบ60ปีเมื่อไหร่ท่านก็เดินทางไปที่อบต.เทศบาลกรุงเทพมหานครหรือเมืองพัทยาได้เลยโดยที่ ไม่ต้องสอบถามแล้วนะครับว่าเข้ารับลงทะเบียนช่วงไหนเพราะฉะนั้นลงทะเบียนตั้งแต่มกราคมถึงธันวาคมของทุกปี นะครับในปี 2567 เนี่ย วันเวลาราชการเนี่ยท่านสามารถไป ยืนยันสิทธิ์ได้เลยนะครับ แล้วก็ให้ท้องถิ่นเนี่ยอำนวยความสะดวกโดยการแจ้งไปยังผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพรายใหม่ นะครับถ้าเขามีข้อมูลเนี่ยเขาก็อาจจะอำนวยความสะดวก สำหรับผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนนะครับ ซึ่งเป็นผู้สูงอายุที่อายุ60ปีบริบูรณ์ไปแล้ว และผู้สูงอายุที่จะมีอายุครบ60ปีบริบูรณ์เนี่ยเป็นการแจ้งให้ท่านเนี่ย นะครับซึ่งอาจจะย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ก็ตาม นะครับที่ยังไม่เคยไปยืนยันสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ให้ท่านมายืนยันสิทธิ์นะครับโดยให้แนบเอกสารข้อมูลเพื่อยืนยันสิทธิ์ของตนเองต่อท้องถิ่น นะครับมีอะไรบ้างเอกสารมีอะไรบ้าง ก็คือ1เนี่ยก็คือแบบยืนยันการขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แบบตรงนี้นะครับท่านไม่ต้องกังวลนะครับท่านไปที่ท้องถิ่นเทศบาลอบต.เนี่ยเขาก็จะมีแบบเอาไว้ให้เรากรอกข้อมูล นะครับตรงนี้แบบเขาจะมีไว้ให้นะครับ และถ้าเราต้องการจะรับเงินผ่านบัญชีธนาคารเนี่ยก็ให้ท่านนำสำเนาสมุดบัญชีธนาคารเอาไปด้วย ส่วนธนาคารไหนอย่างไรเนี่ยจริงๆแล้วกฎหมายก็ไม่ได้กำหนดเอาไว้นะครับแต่ตรงนี้ ให้ท่านปรึกษาหารือพูดคุยกับท้องถิ่นเขานะครับว่าเขาจะแนะนำให้เราใช้สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารใดเพื่อความสะดวกของตัวเราและท้องถิ่นในการโอนเงินให้กับเราด้วยนะครับ ตรงนี้เฉพาะผู้ที่ต้องการรับเงินผ่านธนาคาร ทีนี้ถ้าผู้สูงอายุไม่สามารถแจ้งความประสงค์รับเงินเบี้ยยังชีพด้วยตนเองได้ไปยืนยันสิทธิ์ไม่ได้ก็มอบอำนาจให้ผู้อื่นไปยืนยันสิทธิ์ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ย ให้ท่าน แนบเอา สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยหน่วยงานต่างๆส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้เรียกสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนแล้วนะครับ เพียงแต่ท่านนำบัตรประชาชนตัวจริงไปเนี่ยเขาก็จะอำนวยความสะดวกในการถ่ายสำเนาให้ กรณีที่ท่านรับเงินเป็นเงินสดนะครับ ก็ ใช้เพียงแบบการยืนยันสิทธิ์และสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนไม่ต้องใช้ สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารแต่อย่างใด นะครับ นี่คือขั้นตอนในการที่จะไป ยืนยันสิทธิ์นะครับซึ่งเดิมเนี่ยเขาใช้คำว่าการลงทะเบียนนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นอายุครบ60ปีบริบูรณ์เมื่อไหร่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในท้องถิ่นไหนก็ไปยืนยันสิทธิ์ที่นั่นนะครับต่อมาเมื่อท่านไปยืนยันสิทธิ์เรียบร้อยแล้วอายุครบ60ปีแล้วจะได้รับเงินเมื่อไหร่ ตรงนี้จะได้รับเงินเมื่อไหร่ ทีนี้นะครับ การยืนยันสิทธิ์แล้วจะได้รับเงินเมื่อไหร่กรณีผู้สูงอายุที่ท่านมีอายุครบ60ปีบริบูรณ์แล้วนะครับ แล้วก็ได้ยืนยันสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ก็ให้ท้องถิ่นนั้นตรวจสอบคุณสมบัติหากมีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับก็ให้ท้องถิ่นเบิกจ่ายเงินเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุในเดือนถัดไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้อายุครบ60ปีไปยืนยันสิทธิ์เรียบร้อยแล้วคุณสมบัติครบถ้วนในเดือนถัดไปเขาจะจ่ายเงินให้กับเราเลยนะครับ ทีนี้ถ้าท่านผู้สูงอายุที่เกิดในวันที่1นะครับถ้าท่านไปยืนยันสิทธิ์ท่านเกิดวันที่1ของเดือน ที่ท่านไปยืนยันสิทธิ์เกิดวันที่1นะครับให้ท่านเนี่ยได้รับเงินเบี้ยยังชีพในเดือนนั้นได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้สูงอายุไปลงทะเบียนแล้ว คุณสมบัติครบถ้วนจะได้รับเงินในเดือนถัดไปแต่ถ้าท่านผู้สูงอายุอายุครบ60 ปีในวันที่1ของเดือนนั้นท่านจะได้รับเงินในเดือนนั้นเลย นะครับนี่คือใน5ประเด็นคำถามข้อสงสัยที่ผู้สูงอายุหลายๆท่านวันนี้ท่านยังคงสงสัยและก็สอบถามกันมาค่อนข้างเยอะนะครับ ในส่วนของประเด็นข้อสงสัยอื่นๆนะครับ คุณผู้ชมสามารถฝากคำถามเอาไว้ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามมาพูดคุยกันในคลิปต่อๆไปนะครับ และถ้าท่านผู้สูงอายุเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกันแชร์ ช่วยกันกดไลค์ช่วยกันส่งต่อไปให้กับ เพื่อนกับญาติพี่น้องของเรานะครับ ได้ รู้ข้อมูลได้รับทราบข้อมูล เพื่อที่ผู้สูงอายุจะได้ไม่พลาดการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ